เฮ้วกระบี่เมียจ๋าเรียกไปให้ได้น้ำน้ำน้ำงัวอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับพ่อท็อปสวัสดีครับพี่รันยามเที่ยงเที่ยงครับขอบคุณมากครับพ่อท็อปพ่อท็อปเมื่อไงเมื่อคืนนี้ไปเจอลูกสาวหรือเปล่า สวัสดีค่ะเจ๊โอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเจ๊โอ น้องปูสวัสดีจ้า ไม่ใช่จีบไข่มุกแต่จะจีบ เรียกลิซ่าได้ไหมอ๋อโอเคจ้ะ พ่อท็อปเพิ่งตื่นพ่อท็อปเพิ่งตื่นเหรอ พ่อท็อปเมื่อคืนนี้คนเยอะหรือเปล่าพ่อท็อปไปที่ไอ้นั่นน่ะที่หน้างานน่ะ ลูกสาวเราสุดยอดเลยใช่ไหมเมื่อคืนนี้ใส่ชุดสีเขียวแล้วก็น้องอ่ะน้องลำน้องลำเพลิน น้องลำเพลินขึ้นขึ้นขึ้นเวทีกับพี่สาวด้วย น้องลำเพลินขึ้นเวทีกับ เอ่อ พี่อุ๋งอิ๋งด้วยอืม แสงสะท้อนหรือเปล่า ไม่สะท้อนนะพี่รามไม่ได้เปิดไฟ อันนี้เป็นกลางวัน เออถ้าถ้าสว่างสว่างเลยก็ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นทีวีก็เอาแบบนี้ให้มันครึ้มๆหน่อยก็แล้วกันอืม อืมมันเป็นหน้าต่าง อืมพ่อท็อปใส่รูปอะไรเหรอ พ่อท็อปพ่อท็อปใส่รูป กระบี่เดียวดายสวัสดีจ้ะ เออพ่อท็อปก็ใส่รูปพ่อท็อปกับลูกสาวลูกสาวเรา เหมือนน้องเหมือนน้องอ่ะ มานะยืนหนึ่งอ่ะ ขอบคุณค่ะเจ๊โอ ร้องเพลงดีเออร้องเพลงดีร้องเพลงได้แต่เสียงไม่สะกด สะกดหูก็ก็เหมือนเดิมครับพี่รันเป็นนักร้องโชว์ เป็นนักร้องโชว์ คั่นเวลาต่อไปอ่า พี่รันไปชอบไปชอบอาจารย์ไปชอบน้องต่ำน้องตั้นน่ะ น้องตันน่ะน้องตันน่ะพี่รันไปดูไปดูในกลุ่มกลุ่มปิดอ่ะน้องตันน้องตันร้องเพลงร้องเพลงอะไรร้องเพลงเต้นเต้นน่ะมันจะมีสองคนน่ะผู้ชายคนหนึ่งชื่ออะไรก็ไม่รู้น้องตันใช่ไหมน้องตันใช่ไหมอาอาจารย์ตันใช่ไหมที่เขาแต่งเพลงอ่ะแต่งเพลงให้ยายไลอ่ะ นั่นแหละเขาเต้นอ่ะเขาเต้นเขาเต้นแล้วมันมันมันสนุกอ่ะ สองคนที่นั่นก็มีก็มีคลิปอ่ะแล้วก็จะมีน้องชมแล้วก็จะมี มีสองเอ่อมีชมพู่ เพชรพลอยแล้วก็มีน้องออกน้องเอ่อหมอมแบม อืม ขอบคุณค่ะน้องฟาเรียมกดแล้วนะครับพี่รานเมื่อวานไลฟ์สดสุดยอดค่ะ อ่าสวัสดีครับพี่รันเมื่อวานไลฟ์สดสุดยอดค่ะพี่รานรับ ห้าแสนเมื่อคืนลูกสาวเรานะเมื่อวานลูกสาวเราไลฟ์ไลฟ์สด TikTok ลูกสาวเราก็สวยด้วยนะใส่ เออรู้สึกเออรู้สึกจะเปยเออเปยไหล่เปยแขเปยไหล่เสื้อเออเปยน่าจะน่าจะเออขึ้นมาหน้าอกน่าจะเป็นสี pink อ่าใส่สี pink อืมแล้วก็ห้าแสนไม่ถึงชั่วโมงแตกอ่ะ ขายหมดอ่ะ วันนี้สาวเดินทางและพักค้างแรม อย่าบอกเจรันนั่นคือใคร เรียกลิซ่าได้ไหม อย่าบอกเจรันว่าฉันคือใคร อย่าบอกนะเจรันว่าฉันคือใคร ฉันว่าเธอต้องเป็นอันนั้นหรือเปล่า ปากแจ๋วหรือเปล่า สวัสดีหอยหอยตด สวัสดีค่ะ จอมปี พี่ไมตรี ขอบคุณนะคะ ลูกพาเรียม อ้าว เขาเขาอ่ะน้องแขกเซาเซาล่า เจลิซ่าอย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมแก่นคูณต้องเจ๊เอาไปให้แล้วนะครับกระบี่เดียวดายตอนนี้ ตอนนี้มาลัยได้หกแสนเออทำไมไวเมื่อคืน เมื่อวานนี้ได้หนึ่งแสนเลยเหรอ เมื่อเมื่อคืนห้าแสนไงห้าแสนเมื่อเมื่อคืนนี้ห้าแสนมันมันมันได้ไง ตอนนี้ได้หกแสนแล้วเหรอ พี่รันว่าร้านแตกแน่นอนวันปิดวงลูกสาวเราอะใช่น้องน้ำตาล เออลูกสาวเราร้องเพลงไหนก็เพราะน่ะ ชุดแม่จอยซื้อให้ โอ๊ย จอยไหนวะ ชุดสีเขียวไง ชุดสีเขียวของลูกสาวเราไง เจ็ดแปดเก้ามึงหยุด เออจอยเออจอยไม่จอยฝรั่งเศสเออไม่ไม่จอยอังกฤษใช่ไหม <coughs> เปิดไหล่สวยสง่าค่ะพี่รันลูกสาวเราอุ๋งอิงนะคะ ถูกค่ะน้องฟาเรียม <coughs> อืม <coughs> เอฟ ซี ลาดกระบังสวัสดีค่ะขอโทษนะพี่รันคันคอ อืม โอ้ใช่ค่ะ เออไม่จออ๋อ <coughs> ไม่จอยประเทศอังกฤษ โอเคจ้ะ อืมอ่ะตอนนี้หกแสน เมื่อคืนหกแสนแตกแล้วครับ ไม่จอยอังกฤษโอเค น้องดีเอ็นเอสวัสดีจ้ะ <coughs> เออไม่จอยอังกฤษนะ โอเคจ้ะ บอกด้วยนะคะ ไม่จอยอังกฤษ โอ้โห เดี๋ยวหลงเดี๋ยวลืม ขอบคุณค่ะน้องแสงเดือน น้องนิธิดาสวัสดีจ้ะ น้องออนออนออนนงออนระนงสวัสดีจ้ะน้องออนนง แม่แม่ แม่หนึ่งต่างประเทศ เออแม่ต่างประเทศไม่ใช่ ไม่ใช่จะไม่ใช่จะข้าวหลามนะ ขอบคุณครับพี่สมศักดิ์ต้องเขียนมาด้วยนะถ้าจะพิมพ์ขึ้นว่าจอยอ่ะแม่ฮักลูกสาวเราต้องเขียนว่าแม่จอย เออแม่จอยอ่ะแม่จอยเออเออประเทศอังกฤษที่มีสามีฝรั่งอ่ะ อืม <laughs> กูว่าเรียกลิซ่าได้ไหมนี่มันจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่าวะไอ้ลิกกี้เบียร์ช้างคู่หรือเปล่าอาฮักนะเจ็ดแปดเก้าสีชมพูจอยอังกฤษสวยๆถูก ตกใจนึกว่าจอยข้าวหลาม <laughs> น้องสุพจน์ เออแม่รันก็ตกใจนึกว่าจอยข้าวหลาม ขอบคุณค่ะลูกบุษกร <coughs> อืม งงอะดีเจ <laughs> เมื่อคืนพ่อกรรชัยไลฟ์ที่บ้านอีหลายอดแสนกว่าค่ะ รวมทั้งหมดหกแสน เมื่อคืนนี้ไลฟ์พิเศษยายไลฟ์เขาก็บอกไลฟ์พิเศษ <coughs> น้องปอสุรินทร์พี่รันไม่สบายเหรอ ถูกพี่รันไม่สบาย <coughs> อืม เดี๋ยวกันนะขอไปเอาดื่มน้ำมะนาวแป๊บหนึ่งก่อน เออฝากแป๊บหนึ่ง อุ๊ย ดื่มน้ำมะนาว น้ำมะนาว เออเปลือกมะนาวผ่านแล้วก็แช่ เอาน้ำเย็นเขาเขาใส่เข้าไป อืม จิบน้ำผึ้งมะนาวค่ะ ใช่ ตอนนี้คันคอ หนูรู้ลิซ่าคือใครแต่หนูไม่พูดละค่ะ <laughs> อย่าว่าแต่พี่รันงง ผมก็งง เออ ใช่ เจลิซ่าแกเลี้ยงข้าวอยู่อยู่สุรินทร์ครับ เออ ไม่ไม่พี่รัน เจลิซ่าแกเลี้ยงช้างอยู่สุรินทร์ครับ อ๋อ ไม่รู้ขอบคุณครับพี่บังออน น้องไพโรจน์สวัสดีจ้า เมื่อคืนยอดมาลัยปิดเออปิดวงไหลดีมาก มีแม่อีสเตอร์ กับพลังเงียบ น้องสองท่านนี้จัดหนักเมื่อคืน และพ่อแม่พลังเงียบอีกมากมายที่โอนเมื่อคืนแสนแตก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กำลังใจลูกสาวนะคะ อืม ลูกสาวเรามีเขาเรียกว่าเงินบุญนะ เอ่อมาลัยมาทุกทิศ ป๋าดำซัมนี้ขอบคุณมากค่ะ ร้อยตำรวจโทปลอมตัวมา <coughs> ระวังนะปลอมตัวมาเดี๋ยวก็เจอข้อหา น้องจี ผมผมพันโทปลอมตัวมาครับฮักนะเจ็ดแปดเก้าโอเคจ้ะเจ็ดแปดเก้ามันใครวะเจ็ดแปดเก้านี่พี่รันเคยจำนะอืม ป๋าดำซัมนี้ <coughs> ขอบคุณค่ะนามภาษาอังกฤษ ขอบคุณนะคะ หัวใจ โอ้ หัวใจสีฟ้าน้ำทะเล วันนี้ลูกสาวเรากลับไปถึงกลับไปถึงที่เอ่อ กลับไปถึงที่ศรีสะเกษแล้วลูกสาวเราแก้ตุ๊กตา ตุ๊กตานะลูกสาวเราเอาเอามาขายเหรอ หรือว่าเอามาเก็บไว้เป็นที่ระลึก หรือเอามาเก็บไว้เป็นเอ่อเป็นเป็นล็อกของมันไง เป็นเซตของมันน่ะ